เอาใส่ไว้ เอาใส่ไก่ต้มน้ำปลา เป็ดต้มน้ำปลา ต้องห้ามพลาดเมนูนี้พี่น้อง แดง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางเอาเป็ดต้มน้ำปลาพี่น้อง ต้มเองครับ ใส่น้ำปลาเป็นขวด แล้วก็น้ำตาลผสมใส่กัน แต่ว่าสิต้มใส่ถ่านดนเนี่ย เปื่อย จ่ากวางต้องบอกว่าเปื่อยแท้ๆเลย พุ้น แน่น เห็นบ่พี่น้อง เปื่อยยุ่ยๆเลยเนาะ เอามากินแกล้มกับซีฟู้ด เดี๋ยวเทเลย บ่ต้องอันดีหลายพี่น้อง เอาใส่ไว้ เอาใส่ไก่ต้มน้ำปลา เป็ดต้มน้ำปลา ต้องห้ามพลาดเมนูนี้พี่น้อง แดง <laughs> เอาไปจังซี่ล่ะ มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ เป็ดต้มน้ำปลา บ่ค่อยเค็มปานใด ต้มเองเด้อพี่น้อง ใส่เตาถ่าน บ่ เปื่อย เบิ่งความเปื่อยของมัน พี่น้อง เป็ด ต้องแบบนี้อะพี่น้อง โอ้ แม่นแล้วบัด สาเหตุหนึ่งที่พี่น้องได้ยินเสียงนก เสียงเขียด พื้นที่ตรงจ่ากวางมาถ่ายเนี่ยมันเงียบสงบพี่น้อง จ่ากวางจั่งมักมานั่งซื่อหม่องนี้ ไกลแน่นะครับ แต่ว่าด้วยความสงบนะพี่น้อง หนึ่งแล้วก็เงียบสงบ แล้วก็เฮ็ดให้ มีสมาธิในการเฮ็ดคลิป จ่ากวางบ่ได้อยู่บ้านยโสธรเด้อครับ อยู่จังหวัดนครนายก พ่อกับแม่ผมนั่นอยู่พุ้นครับ จักสิได้กลับไปอยู่บ่ดูพี่น้อง แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดให้ได้พี่น้อง กลับไปดูแลพ่อแม่ยามเพิ่นแก่เฒ่าครับ เฮ็ดงานอยู่นี่ก็เป็นทหารมาก็ 18 ปีแล้วครับ อีกจักนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ <laughs> สู้ไว้สักก่อน กลับบ้านไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เท่านั้นก็สำเร็จแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว เพิ่นเฮ็ดหยัง <laughs> สอบหยังก็บ่สอบนำเพิ่นเด้อพี่น้อง นอกจากความให้สอบเรื่องฐานะเรื่องนั้น จ่ากวางบ่สอบเด้อครับพี่น้อง <laughs> อยากกลับไปอยู่บ้านครับ กลับบ้านมาโดนแล้วพี่น้องครับ ผมรวมเบ็ดเสร็จ 18 ปีครับ โดนเติบพี่น้องกับเส้นทางเนี่ย จ่ากวางต้มจนเปื่อยครับ มา บ่ คอมันครับ เอาพี่น้องครับ แซ่บคือเก่านะครับ รอบนี้เปื่อยคักขนาดสำหรับเป็ดที่จ่ากวางต้มเองนะครับ ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำปลาพี่น้อง ต้มโดนเนี่ยมันก็เลยเปื่อยออกนะครับ เปื่อยออกหลายเติบนะครับ มาใส่กับซีฟู้ดนะครับ แซ่บๆ สูตรสาวลุงนะครับ เฮ็ดให้จ่ากวางกิน ขอไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ ให้กับจ่ากวางทุกๆ มื้อ แล้วก็รับชมคลิปนะครับ ให้กำลังใจจ่ากวางมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ